สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาเจอกับคุณครูจิ๊บนะคะ ในหน่วยที่สามสิบสองนะคะ คือวันครูนะคะอ่าเด็กๆคะ วันครูนะคะวันตรงกับวันที่สิบหกนะคะเดือนมกราคมนะคะของทุกปีนะคะอ่าจะจัดเป็นวันคุณครูนะ และให้เด็กๆนะคะตระหนักถึงความสำคัญของครูก็คือซึ่งคุณครูจะมีหน้าที่เป็นผู้ให้ความรู้แล้วก็อบรมนะคะสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีนะคะอ่าเด็กๆคะคุณครูจิ๊บมีคำคล้องจองนะคะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะอ่าเด็กๆฟังนะคะ ขอบพระคุณคุณครูที่สอนหนูให้รู้วิชา หนูอ่านกอขอ กอกา จนเก่งมาก็เพราะคุณครูอ่าเด็กๆคะหยิบหนังสือบูรณาการขึ้นมานะคะ เล่มสีชมพูนะคะเล่มที่สี่นะคะแล้วก็เปิดไปที่หน้า หน่วยที่สามสิบสองนะคะคือวันคุณครูคือหน้าที่เจ็ดนะคะเห็นไหมคะ มีนักเรียนแล้วก็ คุณครูนะคะซึ่งเด็กๆก็ รู้จักบุญคุณคุณครูนะคะไปน้อมกราบไหว้นะคะและลึกถึงบุญ คุณครูนะคะ ที่สั่งสอนนะคะเด็กๆให้เป็นคนดีนะคะให้เด็กๆระบายสี ภาพ คุณครูและนักเรียนนะคะหน้านี้นะคะ และเด็กๆเปิดไปอีกหน้าหนึ่ง บทบาทและหน้าที่ของคุณครูนะคะเด็กๆดูนะคะ ภาพแรกคือ หน้าที่ของคุณครูคืออะไรคะ อสอน นักเรียนให้มีความรู้ใช่ไหมคะ ภาพที่สองก็คือทำนาใช่ไม่ใช่บทบาทของคุณครูนะคะอันนี้คือของชาวนานะคะหน้าที่สาม เอ่อข้อที่สามก็คือคุณครูก็จะพาเด็กๆออกกำลังกายใช่ไหมคะบริหารร่างกายนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพ หน้าที่ของคุณครูนะคะ สองภาพนี้นะคะอ่าแล้วก็เปิดไปหน้าที่ เก้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนให้นักเรียนกากบาททับในช่องสี่เหลี่ยมภาพเด็กที่มีการปฏิบัติตนต่อครูได้เหมาะสม อ่าเด็กๆคะดูภาพนะคะ อันไหนที่ว่าการปฏิบัติตนต่อคุณครูนะคะ อันไหนที่สม เหมาะสมคะ ก็คือเด็กๆตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ ก็กากบาท ทับลงไปเลยนะคะ อ่าให้เกเรไหมคะ ไม่ไม่ให้เกเรใช่ไหมคะ นี่ ให้ตั้งใจเรียน หน้า ภาพต่อไปนะคะ เวลาคุณครูสอน เล่นกันไหมคะ ไม่ให้เล่นกันใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็คือเวลาเห็นคุณครูก็พนมมือไหว้นะคะ ยกมือไหว้คุณครูนะคะ คือ ภาพนี้เด็กๆก็กากบาททับลงไปเลย อ่าดูหน้าต่อไป ให้นักเรียนอ่านคำแล้วโยงเส้นคำกับสระที่กำหนดให้ คุณครู ตรงกับสระอู เราก็โยงลงมาเลยนะคะ ทหาร ตรงกับสระอา เราก็โยงลงมาใส่ทหารเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนก็สระอี แบบนี้นะคะ ฟันผุก็สระอู สระอุนะคะ อ่าแล้วหน้าต่อไปนะคะหน้าที่สิบเอ็ดจะมี ให้นักเรียนระบาย ภาพตามคำสั่งนะคะให้ระบายภาพที่มี อ่าภาพ ภาพแรกนะคะคือ ระบายสีภาพที่น้อยกว่า อ่า พาน มีเยอะกว่าเทียนไหมคะ อ่าคุณครูจะพานับนะคะหนึ่ง สอง สามพานมีสามเทียนมีหนึ่ง สอง มีสองเล่มนะคะ นักเรียนว่าภาพพานกับเทียนอันไหนน้อยกว่าคะ คือเทียนใช่ไหมคะนักเรียนก็ระบายสีภาพเทียนนะคะ อ่าภาพที่สองระบายสีภาพที่มากกว่าอ่าคุณครูจิ๊บจะนับให้เด็กๆฟังก่อนนะคะว่าฝั่งไหนน้อยฝั่งไหนมากนะคะ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้มีสี่นะคะ อ่าใบไม้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองภาพนี้อันไหนเยอะกว่าคะ ภาพใบไม้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีภาพ ใบไม้นะคะ อ่า ข้อสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพที่มากกว่าเหมือนกันนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ ภาพดอกบัวคุณครูจิ๊บจะนำให้เด็กๆฟังก่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฝั่งนี้ได้หกนะคะอ่า โกโกย ดอกไม้นะคะ มีเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สามนะคะทางนี้มีสามนะคะ ดอกบัวกับโกยดอกไม้อันไหน เยอะกว่ากันคะคือฝั่งดอกบัวใช่ไหมคะก็ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะจบแล้วนะคะอ่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะส่งลงที่ไลน์อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจิ๊บก็สวัสดีค่ะ